วิเคราะห์บอลประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม จัดไป สาม คู่เน้นๆครับ คู่แรกโครินเทียเจอกับแอตพาราเนนเซ่บอลคู่นี้นะครับเทียบผลงานทั้งคู่จัดว่าย่ำแย่ไม่ต่างกัน แต่ดูเหมือนทางด้านโครินเทียถือว่าดูดีกว่า จากการเสมออินเตอร์นาซิอองนาน สอง ประตูต่อ สอง ในเกมล่าสุด ขณะที่แอตพาราเนนเซ่นะครับพวกเขายิงใครในลีกนี้ไม่ได้มา สาม เกมติด อีกทั้งยังแพ้ตลอด สาม เกมหลังรวมทุกรายการอีกด้วยนะครับมองเกมนี้น่าจะต้องออกมาเล่นนอกบ้านที่หนักไปทางแพ้ตลอด สี่ จาก ห้า นัดรวมทุกรายการ ขอมองว่าเจ้าบ้านแนะนำให้อยู่โครินเทียยังไงก็อุ่นใจดีกว่าครับประตูให้เลยนะครับโครินเทียชนะแอดไป สอง ประตูต่อศูนย์และอีกคู่นะครับฟลาเมงโกเจอกับฟลูมิเนนเซ่เจ้าทีมฟลาเมงโกฟอร์มมาดีเลยแม้ว่าจะเสมอในเกมล่าสุด แต่เกมในบ้านบอกเลยว่าโหดใช้ได้ ส่วนทีมเยือนฟลูมิเนนเซ่นะครับทำได้ดีเลยนะครับแพ้แค่เกมเดียวจาก ห้า เกมหลังสุด แต่เกมเยือนของพวกเขาไม่ดีเท่าไหร่ จากสถิติที่เจอกันมาก็เป็นที่ฟลาเมงโกที่คมอยู่นิดหน่อย เจ้าบ้านเปิดมาต่อมองแล้วก็เชื่อว่าเกมนี้เจ้าถิ่นบทเอาชนะได้แน่นอนฟันธงให้เลยนะครับฟลาเมงโกชนะฟลูมิเนนเซ่ไป สอง ประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายนะครับชูสบิลลี่เจอกับเอ็กเซเตอร์ชูสบิลลี่เพิ่งกลับมาคืนฟอร์มทว่าภาพรวมยังไม่ดีเท่าไหร่ แต่กับเอ็กเซเตอร์ที่เล่นเนียนกว่านะฮะห้าเกมหลังชนะ สี่เสมอไป หนึ่ง ไม่เสียประตูเลยนะครับอีกทั้งเจอกันล่าสุดเอ็กเซเตอร์ก็บุกมาเอาชนะถึงถิ่นได้ สาม ประตูต่อศูนย์บอลเหนือกว่าทุกรูปแบบดูแล้วเอ็กเซเตอร์น่าจะบุกมาเอาชนะได้ไม่ยากฟันธงให้เลยนะครับชูสบิลลี่แพ้เอ็กเซเตอร์ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์และเพื่อนๆนะครับชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนฝากคอมเมนต์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเอาบอลมานี่กันด้วยและต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่างรังสิตจมในที่เดียวขอบคุณครับ